ทีนี้มาดูในเรื่องของโปรแกรมการส่งตรวจทางห้องแลบที่มีในคลินิกนะครับ โปรแกรมที่มีในคลินิกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเริ่มแรกก็คือเป็นการ Health Check Up ทั่วไปนะครับ Routine Lab ชายหญิงที่หมอบอกคือเรื่องของเช่นการตรวจเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวนะครับเกล็ดเลือด การตรวจเรื่องของ ค่าทำงานของตับของไตนะครับ การตรวจระดับน้ำตาลเลือดนี่คือการตรวจเลือดทั่วไปเนาะ แล้วก็เรื่องของการ specific มากขึ้น เช่นโรคพวกโรคร้ายบางอย่างที่เรากลัวกัน หลักคือเรื่องของ CA เนาะเรื่องของมะเร็งนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นการส่งตรวจในโปรแกรมคือมีในเรื่องของการ screening ปัจจุบันเรา screening ได้นะครับ เรื่องที่ว่า เช่นความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง เพราะว่ามะเร็งบางอย่างเนี่ยมันจะมีสารที่เป็น precursor หรือสารตั้งต้นที่ว่า ถ้าเราตรวจสารตัวเนี้ยมันสูงขึ้นในเลือดปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสหรือแนวโน้มว่าเอ๊ะอาจมีความเสี่ยงของมะเร็งตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นการ screening ก่อนเกิดนะครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ตรวจเพื่อที่จะเป็นแน่ๆ แต่ตรวจเพื่อเอ๊ะมีแนวโน้มแล้วก็ไป investigate เพิ่มอย่างเงี้ยนะครับ การตรวจเรื่องของโรคหัวใจ การตรวจโลหะหนักนะครับอัลไซเมอร์ แล้วก็เรื่องของการตรวจระดับฮอร์โมนเพศชาย เพศหญิงนะครับ แล้วที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้คือเรื่องของการตรวจเช่น การวิเคราะห์ความยาวเทโลเมียร์เดี๋ยวเราจะพูดต่อว่าเทโลเมียร์มันคืออะไรนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของ การตรวจเลือดทั่วไปที่บอกคือเห็นไหมครับ CBC การตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเนาะการตรวจของ BUN creatinine คือการของไตนะครับ ตับไตแล้วก็เนี่ย liver คือตับนะครับ นี่คือการหาพวก แร่ธาตุในเลือดนะครับ เนี่ยการคัดกรองมะเร็ง พวกนี้มันจะมีเดี๋ยวจะมีparagraph ว่าไอ้พวกนี้ อันนี้แพทย์จะเป็นคนสั่งตรวจ อย่างเช่นหมอซักประวัติตรวจร่างกายและคนไข้คนนี้มีความเสี่ยงเรื่องของประวัติครอบครัวว่าอาจจะเกิดมะเร็งตัวนั้นตัวนี้ เพราะมะเร็งบางอย่างเนี่ย มันมีการถ่ายทอดทาง genetic ได้นะครับ เช่นมีประวัติครอบครัวมาปุ๊บ คนไข้คนนี้มีปัจจัยเสี่ยงแล้ว มีญาติสายตรงมีคุณพ่อคุณแม่เป็นมะเร็งตัวนี้ เราก็จะส่งเป็นเคสๆไปนะครับ อย่างเช่น AFP นี่คือเรื่องของมะเร็งตับนะครับ CA นี่คือตรวจเรื่องของ skin เช่นมะเร็งของเรื่องของลำไส้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ CA 125 15 5เนี่ย ovary นี่คือ เรื่องของรังไข่นะครับ ก็คือจำเพาะกับเพศหญิงและมะเร็งเรื่องของรังไข่มะเร็งเต้านม breast นะครับ15 3นะครับ แล้วก็เรื่องของทางเดินอาหารนะครับ อันนี้ความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจ อันนี้คือแลบพวกนี้มันสั่งตรวจได้หมดนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ว่าส่งคนไข้consult แพทย์และหมอดูปัจจัยเสี่ยง แล้วเจาะเลือดเป็นตัวตัวหาเป็นตัวตัวในกรณีที่มีความ มี risk ที่จะมีโอกาสในการเกิดแล้ว screening ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราตรวจมาปุ๊บ ถ้าเกิดค่ามันโอเคก็สบายใจในระดับหนึ่งว่า ความเสี่ยงเนี่ยมันน่าจะน้อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ในเรื่องของโปรแกรมการตรวจโลหะหนักในเลือดจริงๆอ่ะ ปัจจุบันเราตรวจได้เป็นตัวๆเลยนะครับ อย่างเช่นว่าคนไข้ทำงานโรงงาน เราทำงานโรงงานหรือเรามีไลฟ์สไตล์ทำงานแบบต้องอยู่กับควันพิษเป็นประจำอย่างเงี้ยครับ มันสามารถตรวจได้เป็นรายตัวเลยว่าเช่นเรื่องของตะกั่วเรื่องของแคดเมียม เรื่องของแมงกานีสคนไข้บางคนชอบทานอาหารบางอย่างที่มีความเสี่ยงเรื่องของการได้รับสารตะกั่วอย่างเงี้ยนะครับ ได้รับสารพวกแบบที่มันปนเปื้อนอย่างเงี้ยเราสามารถตรวจเป็นรายตัวได้ ก่อนที่จะมีอาการผิดปกติอย่างที่บอก เพราะพวกนี้อย่างเช่น พวกตะกั่วพวกปรอทถ้าเกิดมันสูงในเลือดพวกมันจะมีการผิดปกติ สมองเสื่อมอะไรก็ว่าไป แต่ wellness คือไม่ใช่เกิดอาการแล้วค่อยมารักษา เราดูปัจจัยเสี่ยงปุ๊บ แล้วก็ตรวจเป็นตัวๆได้เลยว่าคนไข้เอ๊ะสูงจริงหรือเปล่า และหาทางแก้ไขกันไปนะครับ อัลไซเมอร์เนี่ยเราสามารถตรวจได้นะครับ ตรวจได้คืออันนี้ปัจจุบันเขาเรียกเป็นเรื่องของเป็น ApoE นั่นคือในเรื่องของการตรวจที่ระดับยีนเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดคนไข้ มีความเสี่ยงหมอซักประวัติแล้วมีความเสี่ยงเราสามารถตรวจตัวโปรตีนเนี้ยถ้ามีความผิดปกติก็ อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับอัลไซเมอร์นี่รู้จักกันเนาะ นะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมนะครับ อันนี้มันปัจจุบันเนี่ยการศึกษามันคือบอกว่าสัมพันธ์กับเรื่องของ genetic พันธุกรรม แล้วก็เราสามารถตรวจยีนได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยอย่างที่บอกสไลด์แรกๆคือว่าบางทีมันมีความเสี่ยงเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของ free radical เนี่ยไปกระตุ้นทำให้เกิดอัลไซเมอร์ได้มากขึ้นนะครับ พอมีความเสี่ยงเรื่องของไลฟ์สไตล์และเราตรวจยีนเข้าเกี่ยวข้องว่าคนไข้คนนี้เสี่ยงแล้วเราก็หา solution ในการแก้ไขปัญหาว่าควรใช้สารตัวไหนนะ วิตามินตัวไหนนะ หรือปรับไลฟ์สไตล์แบบไหนนะที่จะทำให้ quality of life หรือคุณภาพชีวิตมันดีขึ้น หรือป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ได้เนี่ยนะครับ การตรวจฮอร์โมนเพศชายนะครับ อันนี้เรามีแพ็กเกจในการตรวจฮอร์โมนเพศชายนะ เพศชายดูอะไรบ้างนะครับ เพศชายเนี่ย baseline หลักๆเลยก็คือดูเรื่องของความสมบูรณ์เม็ดเลือด แต่ที่ต่างคือ 1 เทสโทสเตอโรนนะครับ ก็ตรวจระดับฮอร์โมน อย่างที่บอกในตอนแรกว่าถ้าเกิดมันสูง หรือว่าปกติเนี่ยก็โอเค ถ้าเกิดมันต่ำก็หาวิธีรักษาไป เพราะถ้าเกิดมันต่ำมันจะเกิดภาวะวัยทองของผู้ชายอย่างที่บอกไปนะครับ วิตามินดีนี่คือดูในเรื่องของ ภาวะกระดูกพรุนนะครับ กระดูกพรุน บางทีเราคุ้นแต่ว่ากระดูกพรุนมันเกิดจากว่า แคลเซียมต่ำ หรือว่าอายุเยอะมากขึ้น แต่จริงๆอะแคลเซียมนะครับ สมมุติว่าเราเป็นภาวะกระดูกพรุนหรือมีความเสี่ยงเนี่ย แคลเซียมมันไม่สามารถ ปกติแคลเซียมมันดูดซึมได้น้อยมากได้น้อยมาก มันต้องมีวิตามินดีเข้าไปช่วยเสริมในการดูดซึมแคลเซียม ทีนี้เราตรวจเพื่อที่ว่าระดับวิตามินดีต่ำหรือเปล่า บางทีเรากินแคลเซียมหมดแหละ แต่ว่าก็ยังกระดูกพรุนอยู่ หรือว่าตรวจเลือดมาแคลเซียมก็ไม่สูงสักที ไปวัดมวลกระดูก มวลกระดูกก็ยังต่ำกว่า-2 SD อยู่ดี มีใครเคยตรวจมวลกระดูกไหม เขาจะวัดค่ามาเป็น-1 SD -2 SD คือตรวจตามมาตรฐานเงี้ยครับ ถ้าเกิดมันต่ำมากๆมันจะเกิดภาวะกระดูกพรุน ทีนี้ไอ้พวกโปรแกรมการตรวจของเราเนี่ยมันสามารถตรวจได้ว่า วิตามินดีเนี่ยเราต่ำหรือเปล่า ถ้าเกิดมันต่ำเนี่ยเราก็มีการเสริมวิตามินดีเข้าไปเพื่อจะดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือตรวจของระดับฮอร์โมนนะครับเนี่ยฮอร์โมนเพศชายนะ ฮอร์โมนเพศชายจะมีความเฉพาะที่ฮอร์โมนเรียกว่า DHEA นะครับนี่เป็นฮอร์โมนแห่งความแบบ เสริมกับพวกฮอร์โมนเพศชายว่าถ้าเกิดมันต่ำเนี่ยจะเกิดภาวะวัยทองได้นะครับ PSA นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับ มาที่ในเรื่องของเพศหญิงเนี่ยของเพศหญิงก็เหมือนกันเลยวิตามินดีนะครับหลักๆเรื่องของภาวะกระดูกพรุนนะครับเอสตราไดออลนี่คือมันเป็นตัวที่เป็นออกฤทธิ์ของเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ เอสตราไดออลเนี่ย คือเวลาเราตรวจเนี่ยเราจะไม่ตรวจเอสโตรเจนตรงๆเราจะตรวจเป็นเขาภาษาการแพทย์เรียกเป็นตัวที่เป็น active form ที่อยู่ในเลือดก็คือเอสตราไดออลหรือ E2 เนี่ยนะครับ พอตรวจมาปุ๊บเช่นถ้าเกิดตัวนี้มันต่ำถ้ามันต่ำอาจจะเกิดภาวะ เข้าสู่ menopause แล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะต่ำในอย่างที่บอกว่าคือเช่น 50-60 ขึ้นตัวนี้จะต่ำแล้วเราอาจต้องมีการให้ HRT หรือฮอร์โมนทดแทนอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ตรวจในเรื่องของเนี่ยโปรเจสเตอโรนกับ FSH เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ การตกไข่นะครับการตกไข่การมีรอบเดือนการมีประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับก็คือ wellness เขาดูทุกด้านนะครับผู้หญิงบางคนมาในเรื่องของเช่น ประจำเดือนไม่ค่อยมารอบเดือนไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับเข้าสู่วัยทองหรือยังนะหรือว่าเรามีผิดปกติอะไรอันนี้ก็จะตรวจเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงดูว่าเรามีภาวะผิดปกติเหล่านี้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับเรื่องของเทโลเมียร์ เทโลเมียร์เนี่ยมันเป็นการตรวจอายุเซลล์ในร่างกาย นะครับ มันก็จะสัมพันธ์กับโปรแกรมที่มีว่ามันจะมีสารบางตัวเนี่ย สามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้เทโลเมียร์เนี่ยมันจะอยู่ในโครโมโซมนะครับเดี๋ยวจะมีรูปต่อไปว่าดูคืออะไรนะครับ มันจะเป็นการตรวจอายุเซลล์ในร่างกายเทียบกับอายุจริงตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างเช่น เราอายุ 50 แต่อายุเซลล์ในร่างกายเราอาจจะ 50 เท่าอายุจริงหรืออาจจะยังไงครับ อาจจะน้อยกว่าก็ได้น้อยกว่านี่คือดีเช่นอายุ 50 แต่อายุเซลล์ 30 เองอย่างเงี้ยแสดงว่าอายุจริงเรา 50 นะแต่ในร่างกายเครื่องจักรในร่างกายเราอายุแค่ 30 เองก็มีแนวโน้มที่ว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีหรือบางคนอายุ 50 แต่ตรวจเทโลเมียร์ปุ๊บอายุเซลล์ในร่างกาย 70 แสดงว่าคุณอายุเซลล์ในร่างกายเนี่ยคุณใช้งานร่างกายหนักมากกว่าอายุจริงของคุณนะครับก็สาเหตุอาจเกิดจากอย่างที่บอกตอนแรกทำงานหนักพักผ่อนน้อย free radical เยอะความเครียดเยอะจนกระทั่งอายุจริง 50 แต่ร่างกายไปแล้ว 70 อย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆได้ง่ายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นพอเรา detect ได้ปุ๊บเราก็หาวิธีการรักษาการแก้ไขปัญหาไปซึ่งอันนี้การตรวจเทโลเมียร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่เพิ่งมีมาไม่กี่ปีนะครับในแง่ wellness เนี่ยมันเป็นการตรวจระดับ DNA ระดับโครโมโซมระดับยีนเลยซึ่งแลบปัจจุบันสามารถตรวจได้และ มี product ที่สามารถช่วยเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้ด้วยนะครับ